แดชบอร์ดมืออาชีพคืออะไรมาดูกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆในช่องของ Puli Channel ทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมว่าใน Facebook เราสามารถที่จะดูสถิติการโพสต์การลงคลิปของเรานะคะ ว่าการโพสต์ของเรามีคนติดตามเท่าไหร่ มีคนมาคอมเมนต์เท่าไหร่ แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน เขาเรียกว่าประสิทธิภาพของการโพสต์หรือการลงคลิป โดยเราไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วเราก็ไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ กดด้านบนเลื่อนดูในแต่ละหัวข้อ เขาก็จะมีสถิติการโพสต์ของเรา แล้วก็ในรายสัปดาห์ในแต่ละวันด้วย รายสัปดาห์เราก็สามารถที่จะเป็นครีเอเตอร์มาแรงนะคะเขาก็จะจัดสถิติให้เรา แล้วก็มีภารกิจที่เราต้องทำในแต่ละวันนะคะสำหรับคนที่เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ เพื่อรับรายได้จากคลิปจาก Reel จากโบนัสนะคะ แล้วก็โปรแกรมสมาชิกประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองไปตรวจสอบดูว่าโพสต์ที่เราลงมีคนติดตามเท่าไหร่ มีคนแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่ แล้วเราจะได้เป็นครีเอเตอร์มาแรงหรือเปล่า ก็ลองไปดูกันนะคะ
ในหน้าโปรไฟล์ของเราเราไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพก็จะเจอในหน้าประสิทธิภาพของการโพสต์ ก็จะมีรายละเอียดการโพสต์ของเรา มีคนดูเท่าไหร่ มีคนแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่ และมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไหมในแต่ละโพสต์ อันนี้ละเอียดมากเลย บอกทั้งแต่ละวันแล้วก็เจ็ดวันด้วยนะคะ ในแต่ละโพสต์ที่เราลงนั้น ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ เป็น รายละเอียดย่อยในแต่ละหัวข้อให้เราได้รู้ด้วย เพื่อเราจะได้รู้ว่าโพสต์ไหนมีคนดูเยอะ โพสต์ไหนมีคนติดตาม มีคนแสดงความคิดเห็น โพสต์ไหนที่เรายังไม่ได้ตอบเขาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปกดดูในแดชบอร์ดมืออาชีพกันได้เลย ข้อดีของปุ่มที่เป็นแดชบอร์ดมืออาชีพก็จะทำให้เรารู้ว่าในแต่ละโพสต์ที่เราโพสต์ลงนั้นมีประสิทธิภาพอย่างไรนะคะ เราก็จะได้รู้แนวทางของเราด้วยว่าโพสต์ไหนมีคนดูเยอะ เราก็จะได้โพสต์ไปในทิศทางแบบนั้นนะคะ ก็จะมีภารกิจให้เราทำต่อ เช่นเราทำสำเร็จแล้วขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ต่อไปให้เราทำอะไร เราก็สามารถมาตรวจสอบได้ โดยเฉพาะในส่วนของรายได้ ของเรายังไม่ผ่านเกณฑ์เลย ตั้งสี่อย่างก็ต้องค่อยๆไปแหละ เห็นเขาทำแล้วมีรายได้ แล้วก็ถามเขาว่ารายได้จริงไหม เขาบอกว่าได้จริง เราก็เลยจะต้องโพสต์เยอะๆ ลงเยอะๆหน่อย เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อเรานะ กดไลค์กดติดตามให้เราด้วย เห็นไหมเนี่ย ก็จะมีส่วนของโบนัสสตรีมดาวนะคะ แล้วก็การสมัครสมาชิกรายเดือนด้วย ก็ลองไปอ่านกันดูก็เป็นประโยชน์เยอะเลย ก็ทำให้รู้เรารู้เรื่องของกฎเกณฑ์กติกาต่างๆ ที่ Facebook กำหนดมา เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ ปูลี่อิลีน่า แล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย